สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สนามกีฬา ใกล้บ้านนะคะ มาเจอต้น ลูกสีแดงๆนี่ค่ะ ต้น เงาะงามหรือว่าเรียกกันว่าพู่อมรค่ะ พอมองใกล้ๆนะคะ มันมีความคล้ายกับลูกเงาะมากๆเลยค่ะ เหมือนมากแล้วก็สีสวยสีสดนะคะ เราดูอย่างนี้เหมือนเงาะที่ต้นแล้วก็เป็นช่อเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คือดอกที่แก่แล้วนะคะ นี่พอดอกแก่แล้วก็จะเป็นเมล็ดอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะที่เห็นนะคะ ส่วนที่ยังไม่แก่ยังไม่เป็นดอก ดอกยังตุมๆอยู่ก็คือ นี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะ เขาบอกว่าต้น เงาะงามหรือว่าพู่อมรนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ มี ต้นกำเนิดมาจากแถวแอฟริกานะคะ มันอยู่ในเขตประเทศที่มีความร้อน พอมาเจอแดดเมืองไทยของเราเข้ามันก็สวยงามเลยค่ะ มันก็อยู่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ที่มาวันก่อนนะคะ มันบานสวยมาก แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเริ่ม โรยๆไปแล้วด้านบนนะคะ สูงๆเนาะค่ะเอาไม่ถึงค่ะ มันจะให้ดูนะตรงนู้นสวยๆเนาะค่ะ เขาบอกว่า เป็นพันไม้ที่ตอนนี้ เขานิยมนำมาปลูกกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นทรงต้นก็ได้ หรือจะทำเป็นไม้เลื้อย ก็ได้ค่ะ เพราะมันมีความสวยงามนะคะ จะเป็นเราดัดให้มันเลื้อยอย่างนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ วิธี ปลูกวิธี ขยายพันธุ์เขาก็บอกว่าง่ายนิดเดียวนะคะ ก็คือใช้เมล็ดนี่แหละค่ะ เมล็ดที่สุกนี้หรือว่าเราจะใช้วิธีปักชำตอนกิ่งก็ได้หมดค่ะอย่างกิ่งนี้นะคะเราตัดนะคะ ตัดแล้วเอาไปปักก็ติดค่ะ ก็ปลูก ช่วงฤดูฝนอย่างเงี้ยก็ติดง่ายนะคะ เขาบอกว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากเลยค่ะ นู่นค่ะ ถ้าแดงหมดนี่สวยมากเลยนะคะ วันนั้นเรามาสวยมากไม่ได้ถ่ายค่ะพอมาถ่ายวันนี้มีร่องรอยเขาตัดแต่งกิ่งไปแล้วอะค่ะ นี่ค่ะดูคล้ายๆเหมือนเงาะมากเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะชัดๆนะคะ นี่ค่ะที่ตุมๆค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะและนี่ใบนะคะใบก็จะสลับกันนะคะ จะเห็นว่าใบเนี่ยค่ะ ใบไม่ตรงกันนะเขาจะเฉียงเฉียงสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ สลับกันนะคะ ไม่ได้ตรงกันข้ามค่ะ ใบเฉียงไปเฉียงมานะคะ ด้านบนใบนี้เรียบๆนะคะ ด้านล่างก็เรียบเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ แต่เส้นตรงกลางขาวๆนี่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ สวยค่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นอยู่ต้นเดียวค่ะ บริเวณนี้นะคะ